สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอา พระ สมเด็จวัดระฆัง บล็อกพิมพ์ของช่างหลวง สิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ เป็นพระที่มี ทองคำเป็นมวลสารอีกองค์หนึ่งนะ มี2เม็ดนะครับเม็ด ทองคำ ถ้าใครติดตาม คลิปที่พ่อใหญ่มหาลงในช่วงนี้ก็จะนำเอา พระสมเด็จที่มี เม็ดมวลสารเป็นองค์ทองคำ มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ ก็จะดูแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะเพื่อนสมาชิกเมื่อคืนนี้เป็นคืนวันศุกร์ วันเพ็ญเดือน12นะ กรุงเทพมหานครร้อนมากนะเพื่อนสมาชิกไม่หนาวนะ เพื่อนสมาชิกอยู่ต่างจังหวัด เป็นไงบ้างครับ บ้านเราต่างจังหวัดนี่หนาวไหมครับ ลอยกระทง พ่อใหญ่มหาว่าคงหนาวนะบางจังหวัดคงหนาวบางจังหวัดเพื่อนสมาชิกก็บอกไม่หนาวนะ ร้อนก็มีนะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะพ่อใหญ่มหาเป็นคนยุค 90 นะเพื่อนสมาชิก สมัยพ่อใหญ่มหาเรียนป.5 ป.6 นี่โอ้โหเดือน 12 ลอยกระทงนี่หนาวมากหนาวจริงๆโอ้โหปากหน้าขาแขนนี่แตกหมดนะเป็นเด็กในยุคนั้นนะ แต่พอมาเดี๋ยวนี้โอ้โหวันเพ็ญเดือน 12 กทม.ปีนี้นี่ไม่หนาวเลยนะสมัยก่อนก็ยังหนาวอยู่นะลมเย็นยังหนาวยังได้ใส่เสื้อหนาวไปทำงานอยู่นะ แต่มาปีนี้ร้อนมากนะ ร้อนจริงๆ หน้าฝน กับร้อนฝนไม่ตกนะพอมาหน้าหนาวนี่กับร้อนไม่หนาว พอมาหน้าร้อนนี่ก็อบอ้าว นะ คือบรรยากาศโลกเปลี่ยนไปมากนะเพื่อนสมาชิก อย่างน้อยวันเพ็ญเดือน 12 ก็ต้องหนาวบ้างมีลมบ้างอันนี้ไม่มีตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน <laughs> เมื่อวานวันศุกร์เนี่ยตั้งแต่บ่ายฝนตกหนักนะกรุงเทพมหานครพอมาเย็นๆนี่อบอ้าวนะลอยกระทงนี่อบอ้าว ไม่หนาวเลย นะเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนสมาชิกอยู่ต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ หนาวร้อนประการใดถ้าท่านได้ดูคลิปนี้ก็ลอง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับองค์นี้เป็นองค์หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์เป็นพระในยุคกลางนะ พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงไว้แล้วนะครับนี่เคยนำมาลงไว้แล้ว เราจะเห็นฐานสิงห์เห็นไหมครับนี่ โค้งงอเล็กน้อยสวยงามฐานสิงห์เห็นทั้งสองข้างเลยนะ เนี่ยฐานสิงห์นะ เรียกว่าหัวสิงห์นะ มีเม็ดทองคำนะครับองค์นี้ ดูแปลกดีก็เลยนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะ งดดราม่านะใครจะดูยังไงใครจะเห็นยังไงพระแท้ต้องขายได้ท่านว่าอย่างนั้นก็ตามนั้นนะ พระแท้นี่ขายไม่ได้ก็มีเยอะนะเพื่อนสมาชิก ถ้าท่านอยากขายได้ท่านก็ต้องไปหาพระแท้พิมพ์ทรงรูปร่างหน้าตาอย่างที่เขาต้องการนะตลาดต้องการยังไงท่านก็ต้องหาอย่างนั้นนะ ถึ <laughs> งจะขายได้ นะถ้าท่านมากลุ่มอนุรักษ์สายอนุรักษ์สายบ้านๆนะก็มานี่เลยนะพระมหาตามนี่เลยนะครับ ดูแล้วงดดราม่านะครับจะจริงจะเท็จจะแท้ยังไงก็อยู่ที่คนมองนะนี่เห็นไหมครับนี่คือด้านหน้า พอมาดูด้านหลังนะนี่ด้านหลัง เรียกว่างาช้างนะเขาไม่ได้ขาวเลยทีเดียวนะ ถ้าใครสังเกตงาช้างก็ขาวนะขาวอมเหลืองนะงาช้างเนี่ย เราเห็นรอยไหมครับนี่รอยปูไตนะรอยปูไต นี่รอยหนอนด้นเห็นไหมขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ยรอยหนอนด้นนะ รูเล็กรูน้อยขึ้นเต็มไปหมดเลย อันนี้คือด้านข้าง นี่คือด้านหน้านะเราดูตัด แสงแดดอ่อนๆขมุกขมัวครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกล้องขยาย กำลังสูงนะ เรียกว่าสูงบ้างไม่สูงบ้าง <laughs> ดูไปด้วยกันนะครับถือว่าเรามาศึกษาพระ สมเด็จนะ ที่เราชอบนะ จริงเท็จประการใดอยู่ที่องค์ความรู้ของแต่ละท่านนะครับ นี่อย่างองค์นี้ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะครับ จะให้ดูเม็ดทองคำ เม็ดทองคำ ดูเม็ดทองคำก่อนนะเพื่อนสมาชิกให้ดูก่อนเดี๋ยวจะลืม <laughs> ตรงนี้นะเป็นเม็ดทองคำนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยมวลสาร ที่เราเห็นรอยแตกเนี่ยนะแตกลายงาก็แตกอย่างนี้แหละครับแตกลายงานะ องค์แตกงาช้างนะ เดี๋ยวเราดูเม็ดทองคำก่อนนะครับ ก็มีน้อยมากที่จะเจอนะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับนี่ เราเห็นเนี่ยเขาเล่นแสงเลยนะครับนี่ เพื่อนสมาชิกเห็นใช่ไหมครับนี่คือเม็ดทองคำนะครับ ที่พระมหาชีอยู่เรา ไปดูกันเลยนะครับนี่ดูใกล้ๆ นี่เห็นไหมครับ นี่เท่ากับเม็ดงานะเพื่อนสมาชิกเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะเม็ดงานี่ก็ถือว่า ให้เราเจอนะ ไม่ค่อยเจอหรอกครับ100 องค์นี่ก็จะมีสักองค์หรือ2 องค์หรือไม่มีเลยก็มีนะเพราะว่า ก็ใช่ว่าจะเอาทองคำมาเป็นกิโลเป็น <laughs> กิโลเป็นบาทมาตำก็ไม่ใช่ว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านก็คงจะมีบ้างนะคนเขาบริจาคมาก็บดสับโขลกให้ละเอียดก็กระจุดกระจายแตกต่างกันกระจายกันออกไปนะเป็นหมื่นๆองค์เป็นล้านๆองค์นะที่ทำออกมานะ ตั้งแต่ยุคต้นจนถึงยุคปลายไม่ใช่น้อยๆนะก็ต้องมีบ้างนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นใช่ไหมครับนี่ เราดูใกล้ๆนะครับ นี่ก็ถือว่าใกล้สุดแล้วนะครับถ้ามากกว่านี้ก็มัวแล้วนะ นี่มัวแล้วนะครับ มองไม่เห็นแล้วเนี่ยก็เอา เนี่ยใกล้สุดแล้วนะครับ เนี่ยเท่ากับเม็ดงาเลยนะครับโอ้โหสวยงามมากเป็นเม็ดเลยนะเพื่อนสมาชิกอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับพอมาดูเม็ดนะพอมาดูเม็ดที่2นะเพื่อนสมาชิก พอมาดูเม็ดที่2นะให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับ เม็ดที่2อยู่ที่ไหน ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ หาดูหายากนะหาชมหายาก นี่คือเป็นเม็ดที่2นะเพื่อนสมาชิกดูนะครับ นี่เป็น เม็ดใหญ่มากเลยนะ เม็ดนี้นะที่พญามหาชี้อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวส่องให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เนี่ยก็จะหลบอยู่นะครับ เป็นเม็ดทองคำ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ นี่นะครับที่พญามหาชี้ตรงนี้นะครับ เป็นเม็ดทองคำสีนี่สุกเลยนะ เราดูใกล้ๆนะครับ คือขยายสุดได้เท่านี้ <laughs> ขยายสุดได้เท่านี้นะเพื่อนสมาชิกนี่ เนี่ยเป็นเม็ดทองคำนะครับ อันนี้เม็ดใหญ่หน่อยนะครับเท่ากับเม็ดถั่วเขียวเลยนะ อันนี้ใหญ่หน่อยนะนี่คือเม็ดทองคำนะครับ อันนี้เป็นดินหลักเมืองนะ จะเป็นสีแดงก็ไม่ใช่นะเพื่อนสมาชิกนี่เป็นดินหลักเมือง อันนี้คือเม็ดทองคำนะครับ เม็ดทองคำอันนี้ก็เป็นดินหลักเมือง เห็นไหมครับ ขอบอันนี้ก็จะคมอย่างนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับขอบก็จะคม ขอบก็จะคมสวยงาม เรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ดูด้านหน้า แตก งาช้างก็เป็นอย่างนี้แหละครับ <coughs> ความงาม เพื่อนสมาชิกดูนะครับเนี่ย เราเห็น <coughs> ขาวๆนี่คราบ <coughs> ประทานอภัยนะครับ กำลังพูดอยู่นี่ปรากฏว่ายุงนะ ยุงบินเข้าปาก แปลกดีนะ เพื่อนสมาชิกคงเคยนะครับกำลังพูดอยู่ยุงบินเข้าปากเห็นไหมครับ บางทียุงบินเข้า รูจมูกก็มีนะ คนยุค 90 นี่คงเคยเจอมาเลย <laughs> ก้มเกี่ยวข้าวนี่ยุงบินเข้าปากก็มีนะบินเข้าจมูกก็มี เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะ ดูร่องรอยการแตกเขานะเนี่ยก็เตะก็แตกลายงาช้างนะ เนี่ยแตกลายงาช้าง เนี่ยเราดูสีเขานะเพื่อนสมาชิก ก็ฉ่ำไหมครับเนี่ยถูกแสงไฟเขาฉ่ำนะเรียกว่าฉ่ำ ฉ่ำนวลเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย ก้อนมวลสารเขายุบลงไปนะ ก้อนมวลสารเขายุบลงไปเนี่ยขอบก็จะคมอย่างนี้แหละครับ ถือว่างามในคลาสสิกมากนะครับแบบนี้ เราจะเห็นร่องรอยนะ รูเล็กรูน้อย ฝังชิดติดอยู่ในองค์พระอย่างนี้นะครับ ความงาม งามแบบธรรมชาตินะครับเนี่ย นี่คือด้านหน้านะให้เพื่อนๆได้ดูด้านหน้านี่ เม็ดทองคำเราดูไปแล้วนะครับเนี่ย เม็ดทองคำ เรามาดูด้านหลังนะ ดูด้านหลัง นะเรามาดูด้านหลังนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเม็ดทองคำอีก1เม็ดนะ มี3เม็ดนะองค์เนี้ยเห็นไหมครับเนี่ย กล้องพ่อใหญ่มหาเนี่ยคือชัด ชัดก็ได้แค่นี้นะถ้ามากกว่านี้ก็จะขมุกขมัวนะเนี่ย เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ ก็ถือว่ามีมากมีน้อยนะขอให้มีนะเม็ดทองคำเนี่ย เห็นไหมครับ งดดราม่านะครับท่านถ้าท่านใดสายพาณิชย์นะ ท่านก็ต้องไปซื้อพระที่เขาแบบขายได้นะ ถูกพิมพ์ขายได้นะซื้อมาแล้วไม่จมมันต้องไปแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าอนุรักษ์นะก็มานี่แหละครับพ่อใหญ่มหานี่แหละครับ พระแท้ก็ไม่จำเป็นต้องขายได้นะ คำว่าถูกพิมพ์นี่ก็ ถูกพิมพ์ หรือว่าผิดพิมพ์ไอ้คำว่าผิดพิมพ์ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่ได้เป็นพระแท้นะ ถ้าเพื่อน จะไปสาย ขายพระก็ต้องไปหาตามที่เขาต้องการนะเนี่ย นี่คือเม็ดทองคำอีก1เม็ดนะเพื่อนสมาชิกนี่ดูแล้วเป็นไงบ้างครับนี่ พ่อใหญ่มหานี่ชอบนะชอบเป็นการส่วนตัวนะถ้าพระองค์ไหนที่มีเม็ดทองคำเป็นส่วนผสมนี่โอ้โห ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงก็จะไม่ต่อราคาคนขายนะ ก็ถือเคล็ดนะ เขา ทองคำนี่ต้องเหมาะกับคนมีบุญบารมีนะเพื่อนสมาชิก เหมือนใครมีสร้อยคอทองคำนะมีพระสมเด็จ เลื่อมทองคำนะกรอบทองคำแขวนคอเนี่ย ทุกคนเลยครับไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่แก่ชรามากดีมีจนไม่ว่าใครก็ตามที่มีสร้อยคอ พระสมเด็จเลื่อมทองบนหรือว่าพระองค์อื่นเลื่อมทองพ่อใหญ่มหาถือว่าไม่ธรรมดาหรอกครับ ทองคำนี่เป็นแร่จาก นอกจักรวาลไม่ใช่แร่ในโลกนี้นะ โลกนี้ก็มีแร่นั่นแหละครับแต่ว่าก่อนที่จะอุบัติเป็นโลกขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมวลสาร อุกกาบาตเขานำ โลหะทองคำนี่มาจากจักรวาลอื่นมาวิ่งชนโลก จนได้ก่อตัวขึ้นในโลกมนุษย์เนี่ย ดังนั้นแร่ทองคำเหล็กไหลเพชรเนี่ยจึงเป็นของมีค่า ควรแก่ผู้มีบารมีนะเพื่อนสมาชิกพ่อมหาถือเคล็ดอย่างนั้นนะ ถ้าใครมีพระเลี่ยมทองมีสร้อยทองเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาหรอกครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือคราบน้ำมันตังอิ้วทั้งนั้นแหละครับเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วนะ ที่เห็นอยู่เนี่ย เห็นไหมครับรอยหนอนด้นรอยปูไตอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับ พระฝีมือพระโรงงานก็ไม่ได้มีอย่างนี้นะมีก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับอย่างนี้ต้องอาศัย เนี่ยอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยเกิดขึ้นในองค์พระนะครับนี่คือด้านหลังนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูด้านข้างนะ ดูด้านข้างบ้าง นี่คือด้านข้างนะครับ ใครจะดูใครจะสะสมใครจะชอบยังไงก็ตามนั้นนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับดูความงาม อันนี้คือเป็นเรียกว่า เม็ดพระธาตุนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนี่อีกหนึ่งเม็ดนะ ให้ดูใกล้ๆนะครับ แต่ว่ากล้องขยายไปมาหาได้เท่านี้นะครับ นี่คือเม็ดทองคำนะ เนี่ยองค์นี้กระจายอยู่ทั่วองค์พระนี่เม็ดทองคำนะครับเนี่ยที่พระยมหา เอาไม้ชี้ตรงนี้นะครับเม็ดทองคำ แร่ทองคำนะ อันนี้คือ เส้นพุทธคุณนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนี่ยเส้นพุทธคุณโบราณท่านว่านะครับเนี่ย ที่พระมหาชี้นี่นะเส้นพุทธคุณนะครับ องค์เนี้ยหักปากกาเซียนเลยนะ ใครเห็นองค์นี้แรกๆเนี่ยดูไม่สวยไม่งามยิ่งส่องยิ่งคลาสสิกยิ่งส่องยิ่งเจอมวลสารนะองค์เนี้ย ดูเนี่ยเป็นเหมือนเป็นก้อนๆเป็นเม็ดๆเป็นไตๆนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูสิครับ ดูสีดูวรรณะเขาสิครับโอ้แบบสวยงามมากนะครับเนี่ย เป็นพระที่มานอกสายตานะครับองค์นี้ นี่คือด้านข้างนะครับ ด้านข้าง เห็นไหมครับ เราเห็นเส้นพุทธคุณไหมครับนี่ เส้นพุทธคุณนี่ขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ บ่อน้ำตาเนี่ยโอ้โหแบบเหมือนเนื้อเน่านะเพื่อนสมาชิกที่โบราณท่านว่า พระสมเด็จเนี่ยนี่รูรอยหนอนด้นนะ เหมือนเนื้อเน่านะเหมือนเศษเนื้อเน่าท่านว่าอย่างนั้นนะ องค์นี้เหมือนมากเลยนะ เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ